สวัสดีครับ ผม ChacoustiC นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน INTRO เพลงครึ่งใจนะครับของมิคกี้นะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับ โอเค เพลงนี้อยู่ในคีย์ A นะครับ ก็สั้นๆง่ายๆนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะ โอเค มาดูวรรคแรกเลยนะครับ เริ่มที่สาย 3 ครับ ช่องที่ 4 นะครับ เพื่อนๆดีดแล้วก็สไลด์ไปช่องที่ 6 แล้วก็กลับมาช่องที่ 4 โดยการดีดแค่ครั้งเดียวนะครับ มันจะเป็นเทคนิคด้วยนะ อย่างนี้นะครับ ลองฝึกดูนะ ต่อไปสาย 3 ช่องที่ 2 ครับ เว้นจังหวะนิดนึงนะ หลังจากดีดแล้วก็เล่นอย่างนี้นะ สไลด์สาย 2 ช่องที่ 5 นะครับ สไลด์ไปช่องที่ 7 นะครับ แล้วก็กลับมาช่องที่ 5 ดีดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นนี้นะ ลองฝึกดูนะครับ รวมกันนะ อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับ วรรคต่อไปนะครับ อีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆดีดสาย 2 ช่องที่ 5 นะครับ สไลด์ไปช่องที่ 7 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นช่องที่ 5 ดีดอีกหนึ่งครั้ง จะได้เสียงนี้นะ เข้าใจนะครับ ต่อไป สไลด์สาย 1 ช่องที่ 4 นะครับ สไลด์ไปช่องที่ 5 แล้วก็กลับไปช่องที่ 4 แล้วก็ช่องที่ 5 รวมมันก่อนนะ เฉพาะสาย 1 นะ แล้วก็ข้ามไปสาย 3 ช่องที่ 6 ครับ จะเล่นติดกันเลยนะ ลองดูนะครับ อีกครั้งหนึ่ง รวมกันนะครับ ทั้งหมดวางนี้นะ เห็นภาพนะครับ ต่อไปวรรคสุดท้ายนะครับ ช้าๆนะ เดี๋ยวแบ่งเป็น2ส่วนแล้วกันเอาส่วนแรกก่อนนะ แค่นี้ก่อนนะครับดีดสาย3ช่องที่6นะครับดีด1ครั้ง แล้วก็ดีดอีกครั้งหนึ่งเล่น hammer on ไปช่องที่7รวมกันจะเป็น เข้าใจนะครับต่อไป สาย3ช่องที่6สาย3ช่องที่4รวมกันนะครับ เข้าใจนะต่อไป พอเราเล่นช่องที่4นะครับเราสไลด์ต่อเนื่องไปที่ช่องที่2เลยแล้วก็ดีดซ้ำอีกครั้งหนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะ รวมกันนะ หรือเพื่อนๆจะไปดีดที่ช่องที่2 2ครั้งเลยก็ได้แบบนี้นะ แบบนี้ก็ได้นะครับหรือ เข้าใจนะต่อไป สาย3ช่องที่1ครับ สาย3ช่องที่2แค่นี้เองนะครับรวมกัน นี่คือเมโลดี้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวแถมให้นิดนึงนะครับก่อนจะเข้าเนื้อร้องนะครับมันจะมี เมโลดี้นี้นะครับ ซึ่งมันฟังแล้วเพราะดีนะครับผมแถมให้นะเพื่อนๆไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับอันนี้เอาไปฝึกสนุกๆนะสาย3ช่องที่1ครับ สาย3ช่องที่2แล้วก็สาย1สายเปล่า รวมกัน นี่ก็คือ อันนี้1รอบนะครับเพื่อนๆเล่นประมาณ6ครั้งนะประมาณนะครับประมาณเพื่อนๆลองดูนะแล้วก็เข้าเนื้อร้อง อันนี้ลองฝึกเล่นๆนะไม่ต้องฝึกก็ได้นะครับถ้าใครไม่ซีเรียสนะโอเคทีนี้ผมจะทวนเมโลดี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เข้าเนื้อร้องนะครับโอเคประมาณนี้นะโอเคคลิปนี้สั้นๆง่ายๆนะครับมาให้เพื่อนๆฝึกกันนะครับผมก็หวังว่าคงจะคุ้นหูกันบ้างสำหรับเพลงนี้นะครับก็อยู่ในช่วง ยุคปลายๆ90ถึง2000 ประมาณนี้นะครับผมโอเคฝึกให้สนุกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ